เกาะสมุย ถือว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว แต่ใครจะรู้ว่าท่ามกลางหาดทรายและต้นมะพร้าวนั้น กลับมีบ้านร้างหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ว่ากันว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนา ในช่วงกลางดึกวันหนึ่ง เธอกระโดดลงมาจากระเบียงชั้นสองทั้งที่วันนั้นไม่มีใครอยู่กับเธอเลย หลังจากนั้น ชาวบ้านในละแวกบอกว่า ทุกคืนช่วงตีสองจะมีเสียงรองเท้าส้นสูงเดิน กึกกึกกึกบนระเบียง มีคนลองเข้าไปท้าทาย พอค่ำลงก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆจากในห้อง แต่พอเปิดประตูเข้าไปกลับไม่มีใครอยู่เลย บางคนบอกว่า เห็นเงาผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ที่หน้าต่าง บางคนถ่ายรูปเล่นหน้าบ้านแล้วเห็นใบหน้าซีดๆปรากฏอยู่ในภาพโดยไม่ได้ตั้งใจ ปัจจุบัน บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ ถึงจะร้างและเงียบแต่ก็เหมือนจะมีใครเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ใครเคยเจอประสบการณ์แปลกๆคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะ